สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้ามาเก็บหน่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9นะคะ คือคุณลูกค้าอยากชิมนะคะ ก็เลยต้องขุดให้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแปลงเบอร์9อายุ8 เดือนนะคะ นี่กำลังจะขุดแล้วนะคะ นี่เลย วิธีการขุดนะคะ พี่เปียอธิบาย
ก็ เราแซะดิน หรือขี้เถ้าออกก่อนให้เห็นโคนนะครับ แล้วก็พยายามตัดถ้ามันมีหน่อติดกันเงี้ยต้องระวังอย่าให้โดนอีกหน่อเราเลือกหน่อที่กำลังเหมาะกับ การเข้าตลาดไปก่อนหน่อที่สั้นก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ
ให้มันโดน
ให้ได้เง่ามาสัก ครึ่งนิ้วถึง1 นิ้วนะครับเพื่อแต่งออกนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยให้เห็นเง่าถ้าไปเป็นเง่าเนี่ยเขาจะมีเส้นใย แต่ถ้าเป็นเนื้อที่กินได้ไม่มีเส้นใยเราจะต้องแต่งออกถ้าเราไปตัดแต่เนื้อมาเราจะแต่งออกเราจะเสียน้ำหนักให้เราได้เฉือนเง่ามานิดนึงเพื่อแต่งทิ้งนะครับ พอขุดเสร็จเราก็ต้องกลบเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้หน่อเขา สีสวยแล้วก็อวบใหญ่ ความชื้นของขี้เถ้าจะทำให้หน่ออ้วนนะครับเขาจะไม่รีบยืดนะครับ อันนี้ก็ กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้น ถ้ามันสั้นไปเราก็ไม่ขุดนะครับถ้ามันพอดีเราก็ขุดลองแหวกดูก่อน อันนี้พอดีครับพอดีเราก็เอา
ยาว
อันที่ยาวไปแล้วบางทีเราก็เอาปล่อยให้เป็นลำแม่ไปก่อนเพราะอายุกอของเขายังน้อยอยู่8 เดือนถ้ามันยาวไปเราก็ปล่อยได้แต่ถ้าเกิดอายุกอเขาเยอะเราก็อาจจะ ขุดออกได้แต่ว่าเราก็สามารถจะบั้งเนื้ออ่อนขายได้นะครับโดยแกะเปลือกขาย
พี่เปียให้ดูหน่อสิอันนี้คือ
นะครับ
อายุ8 เดือนนะคะ
อายุ8 เดือนหน่อนี้ก็ประมาณ300 กรัมแล้วนะครับ300 ถึง 350 กรัม
พี่เปียโชว์แบบต่างๆ
300 ถึง 350 กรัมแล้วนะครับขนาดหน่อนี้แค่อายุ8 เดือนเองนะ
อันนี้เป็นของเบอร์9นะคะ
เบอร์9เขาจะให้หน่อที่ใหญ่เร็วเข้าตลาดได้เร็วทำให้เราได้รายได้เร็วไม่ถึงปีเราก็สามารถมีรายได้จากการขุดหน่อขาย นะครับ สีจะสวยนะครับ ลักษณะของเบอร์9เขาจะพยายามออกให้ห่างๆครับ หน่อจะไม่ค่อยชิดนะครับหน่อจะห่าง ก็คุยหาขนให้เจอก่อน พอเราเจอโคนแล้วเราก็ ตัด นะครับให้ได้ไฟเบอร์มาประมาณนี้ครับ ไม่เกิน1 นิ้วก็ได้ละใช้ได้หน่อนี้ก็ตกประมาณ500 กรัมแล้วนะครับขนาดอายุแค่8 เดือนยังสามารถ ให้หน่อที่น้ำหนักดีนะครับอายุ8 เดือนกว่าๆ8 เดือนก็ให้หน่อที่500 กรัมแล้วนะครับ ใหญ่เร็ว นะครับ
เหมาะที่จะเป็นตัวที่ทำหน่อออกสู่ท้องตลาดนะคะ เบอร์9นะคะ
ลักษณะของขี้เถ้าที่เราคุมเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งขี้เถ้าแกบนะครับหรือขี้เถ้าจากวัสดุชีวมวลที่เขาเผานะครับได้ทั้งหมดนะครับขี้เถ้าจะช่วยอุ้มความชื้นไม่ให้แห้งเร็วนะครับทำให้เราไม่ต้องให้น้ำบ่อย